สวัสดีครับ こんばんは เครื่องจักรเข้ามาใหม่นะครับ มีมา1 2 3 4เครื่องครับ เต็มลานเลยตอนนี้ รอโหลดเข้าตู้ครับ เดี๋ยวลงไปดูกันข้างล่าง ตอนนี้ผมอยู่ข้างบนนะ เครื่องอะไรเอ่ย มีเห็นมีโอกุม่า มี มิยาโน่ มีทากิซาวะ TC2 อ๋อ มันเป็นเครื่องหัวเดียว อ๋อไม่ใช่ ไอ้นี่ รู้แล้วโมริสกิ Y DC 96 รุ่น0 TC 2อ่ะ เดี๋ยวลงไปดูครับ พาไปดูข้างล่าง นี่ครับ เครื่อง มีนิดหน่อย เดี๋ยว ผมลงลิฟต์ก่อน เครื่องมีนิดหน่อย อันนี้เฉพาะโรงเดียวนะ พก ต้องพก pocket Wi-Fi ติดไว้ เดี๋ยวสัญญาณหลุด ลงลิฟต์ก่อน ของเข้านิดหน่อยครับ ของเข้านิดหน่อย แท่นปั๊มแอร์คัดบานเลย ตั้งแต่พรุ่งนี้นะครับ จะเริ่มไลฟ์ วันนี้ ชิมก่อน sample อ่ะดูสิ มีเครื่องอะไรบ้าง นิดหน่อย นิดหน่อย มิยาโน่จริงๆมิยาโน่ทากิซาวะ DC2 อ๋อตัวนี้ เลยกล้องให้ดูนิดนึง โอ้ FC คอมเมนต์มา พี่จีรพลสุดหล่อตรงนี้ แว่นตาพัง โอ้ลงเลย ชำรุดแล้วตอนนี้โอเคแล้ว อ๋อโอกุม่าตัวเล็ก นึกออกแล้วโอ้ คนคอมเมนต์มาเต็มเลย แว่นตาก็พังผม โอ้โหทุนบานเลย <laughs> ไอ้นี่อะไรนะ ระเบียงล่าง YDC 96รุ่นสูง โมริเซกิ มิยาโน่ นี่ TC2 ตัวนี้ ทาคิซาวะทาคิซาวะ สี่เครื่อง เครื่องเข้าทุกวัน บานตะเกียงเลย อยากได้เครื่องอะไรบอกผมเลยนะครับ ของเข้านิดหน่อย นี่ตัวนี้เดี๋ยวเอากลับเมืองไทย กึ่งแนวตั้ง โต๊ะเมตรหนึ่ง หัวจับเมตรหนึ่ง คงบังหวะคงบังหวะนี่ ครึ่งแนวตั้งหัวจับเมตรหนึ่ง เจอกันที่เมืองไทยนะครับ เอ๊พี่จีรพลเอาอะไรไปฝากพี่จีรพลดี อ๋ออยากได้แท่นอยากได้ดอกสว่านใหญ่ๆอยู่ตรงไหนนะตัวนี้ก็ตู้หน้านะครับสวยๆเลย ฮามาตุ530 คูณ 1,000โอ้ Machining Center มากิโน่สวยๆ เซ็งเลยแว่นพัง สัญญาณไม่หลุดเว้ย <laughs> อ่านคอมเมนต์ไม่ได้พี่จิรพล แว่นตาผมพังเดี๋ยวหาซื้อนี่เลื่อยวงเดือนตัวนี้ เดี๋ยวกลับไปสวยมากเลย ไม่ได้ตัวนี้ ตู้เครื่องมือ นี่เลื่อยวงเดือน ของญี่ปุ่นนะของญี่ปุ่นนะของดีนะครับ ของญี่ปุ่นนะ ตู้เครื่องมือนี่ ตู้เครื่องมือ นี่โอ้โห ลิ้นชักบานเลย นิ่มๆเลย โอ้โหยุ่งทั้งวันเลย เซ็ตของเข้าตู้กัน โอ้ เฮ้ยทางพี่จิรพลเนี่ย นี่เครื่องตัดหญ้า <laughs> รถตัดหญ้าบานเลย มีลิงมีอกมีตวงเดี๋ยวกลับไปตัวนี้ ตัวนี้ตีเหลี่ยมสวยกิ๊บเลย เดี๋ยวล้าง ตีเหลี่ยม อุ้ยแท่นม้วนตัวจิ๋ว สว่านบาเทอร์ เจาะออโต้ได้แน่เลยตัวนี้เกียร์ลาบแม่เหล็กใหญ่ๆ อันนี้โรงเดียวนะครับมี3โรงทั้งหมดเอาเดินช่องนี้ก่อนอ๋อตัวนี้ตัวเป็นแกนนอนตัวใหม่นี่ตัว ซูกามิ 21i ใช่ไหม เดี๋ยวเห็นแวบๆเพิ่งมาตัวนี้ ซูกามิอ๋อมี shift conveyor เป็น pallet change เยอะๆเลย อู้มีล้อแม็กเฉยเลย โอเค นิดหน่อย นิดหน่อยนิดหน่อย นู่นแหละเครื่องยันกำแพงนี่แหละ40-50 เครื่องเต็มไปหมด มากิโน่สวยๆพาเดินไปดู พรุ่งนี้เดี๋ยวไลฟ์เต็มรูปแบบเลย เข้าตู้ ปลืนนะครับเริ่มเข้าตู้ปลืนนี้ นี่ตัว เขาเรียกเครื่อง รูดลิ่ม นี่ มี ใบมีดรูดเต็มเลย ทำงานเร็วมากเลย เดี๋ยวกลับไปตัวนี้ มันเป็นเหมือนชักอะฟืดฟืดอันนี้มันก็มีคมเนี่ย เป็นคล้ายๆเฟืองสะพานเลยแต่มันเป็นฟันมันเนี่ยฟันรูดมันจะไล่ตั้งแต่ น้อยไปมากอะ มันก็จะกินไปเรื่อยๆ มากิโน่ FDNC 128ตัวนี้ตัวใหญ่ นี่ตัวใหญ่โอ้ตัวนู้นสวย GF6 กิฟเลยรุ่น 18รุ่น18โอ้เครื่องเต็มเลย อ๋อหัวเดียวก็มีนู่นตัวนู้น NC Milling Makino เอารถไปฝากพี่จีรพลดีกว่าโอ้สว่านอ๋อสว่านอยู่ตรงนู้นนู่น มันมีเยอะอยู่ตรงไหนไม่รู้ของมันเยอะมาก ช่องไหนพอเดินได้มั้ย เจียราบบานเลยนี่ เจียราบเจียราบ พาเดินดูตรงนี้นิดนึง เอารถตัดหญ้าไปฝากพี่จิรพลดีกว่าโอ้ รถเราสู้เขาไม่ได้ ของเขามีรีโมทอะ พามาดูตรงนี้นิดหน่อย โอ้ MV40 ตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของนะ ตัวนี้เครื่องลูกค้าจอง Wide Cut EDM อ๋อ ตัวนี้เป็นของฟันหนัก Wide Cut ตัดลวด เครื่องแก๊ง อะไรนะวอชิโน มืดและญี่ปุ่น จะทุ่มหนึ่งแล้ว ตี 4สว่างเลยญี่ปุ่น <laughs> ตัวนี้ตัวคิตามุระไมเซนเตอร์1อ๋อ ตัวนี้มีแกนซีตัวนี้ ยี่ห้อ ซูกามิCL 20 CL 25อู้ยเต็มไปหมด มิตซูอยู่ตรงนี้นะ ซอกนี้ ไล่ถ่ายรูปถ่ายไงก็ไม่หมด เต็มไปหมดเครื่อง ตัวนี้อะไรนะ โอกุมาโฮว่าHL หรือ LH ไม่รู้20ตัวนี้ หัวจับ10นิ้วสวยๆเลย โอ้มืดตื่นเลย ญี่ปุ่นมืดเลย อันนู้นรุ่น E เลยนะ Machining Center โอกุมารุ่น E เลย E 100ปีใหม่ เกือบ2010แล้ว มีลูกค้าค่อยเอาไป ทยอยไปเรื่อยๆของเขาเยอะมากเลย เดี๋ยว Wide Cut EDM เครื่องแก๊งวอชิโนอ๋อนี่ไงมิตซูเห็นไกลๆมิตซูมีทั้ง control เมลดาร์มีทั้ง control ฟานะ เดี๋ยว ไล่ดูนิดหน่อยผู้อำนวยการญี่ปุ่นจะพาไปกินข้าว ผู้อำนวยการญี่ปุ่นจะพาไปกินข้าว อ่ะ มารับแล้วโอเค ประมาณนี้ก่อน โมริเซกิทีวี400ตัวนี้ โอเค พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ ถ่ายรูปได้เยอะแล้ว มัวถ่ายรูปเรียง รายการเครื่องจักรโหลดเข้าตู้กลับเมืองไทย อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดให้เนียนๆเลย จัดให้เนียนๆเลยพรุ่งนี้เซตระบบ ไลฟ์สดประลืนโหลดเข้าตู้ อ่ะเดินไปพาไปดูตรงนี้นิดนึง เดินเข้ามาหน่อย สักครู่สักครู่ นี่ ดูสิรุ่นไอทั้งนั้นเลยเนี่ย ช่องเสียบการ์ดเนี่ย มีแต่ใหม่ๆกันดิวอชิโน่ AA1 นี่ วอชิโน่ AA1 พังโอ้ปากกาอยู่นี่เต็มเลย ตัวนี้เครื่อง โปรไฟล์โปรเจคเตอร์ นี่ทากิซาวะ TC2 แน่นไปหมดแล้วไอดะ ปั๊มแอร์คัท มืดแล้วอ่ะ แน่นไปหมดเลยไม่มีแทบไม่มีช่องเดินนะ หุ้ยมีเลื่อยกับตันด้วยนี่ เลื่อยคันธนู อู้หูเนี่ยสะดุดแล้ว วันแรกมาหงายท้องไปทีนะMV40 ลูกค้าจอง แล้วก็ ทากิซาวะ TC20 TC2 นี่ตัวนี้ตัวหัวเดียว GF6 ตัวนี้ นู่นโอกุมะโฮว่าที่ลงรูปเมื่อตอนบ่ายนี้ มิลแลก438ป่ะ483อะไรโอเค อ่ะคร่าวๆประมาณนี้ ของเยอะของเยอะ ของเยอะ เตรียมตังรอเลยครับเตรียมตังรอเลย โอ้ตัวนี้ ลูกค้าที่รังสิตจะเอาตัวนี้ FDNC 128ตัวใหญ่800คูณ 1,800นะ วัด ตัวนี้จะรุ่นใหม่กว่าตัวนี้เป็นรุ่น15ฟอนักตัวนี้เป็นรุ่น18ตัวนี้เป็นรุ่น18 Professional อ่ะโอเค เดี๋ยว ผู้อำนวยการรอ พาไปกินข้าว ประมาณนี้ก่อนครับ ประมาณนี้ก่อนครับ ถอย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  แน่นไปหมดแล้ว อ่ะ ไม่หวัดไม่ไหว กระเป๋าฉีกครับมารอบนี้ กี่ตู้ไม่รู้ บานเลย วันนี้ก็พาไปดูเครื่อง ที่หลายผลิตอีก จอดเครื่องเต็มไปหมดเลย คร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับ พรุ่งนี้เจอกันนะครับ ขอบคุณครับ อาริกาโตโกไซมา